สวัสดีค่ะ
เจนนี่พาน้องยูจินขึ้นเครื่องบินครั้งแรก ต้องบอกเลยว่าขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกหนึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับยิวฉัตรมงคล และเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ซึ่งทั้งคู่มีทายาทตัวน้อยๆอย่างน้องยูจิน มาเติมเต็มความรักและสร้างความสุขให้กับครอบครัวแล้ว และด้วยความที่น้องยูจินมีหน้าตาน่ารักน่าชังทำเอาพี่ๆแฟนคลับตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็น จนตอนนี้กลายเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนไปแล้ว แถมยังมีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมาก ซึ่งทุกครั้งที่แม่เจนนี่ออกมาโพสต์ภาพอวดความน่ารักของลูกสาว ก็มักจะเรียกยอดไลค์จากบรรดาแฟนคลับ ล่าสุดน่าเอ็นดูมากๆ เมื่อน้องยูจิน ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกไม่มีงอแงเลย โดยแม่เจนนี่ได้ออกมาโพสต์ภาพ พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า ถึงแล้วนครศรีธรรมราช ยูจินนั่งเครื่องครั้งแรกเก่งมากๆ ไม่ร้องไม่งอแง มีบ่นหิว มีเอามือจับหูนิดหน่อย ตอนเครื่องลง เก่งมากๆค่ะลูก แม่ยอมบินเพราะกลัวลูกเหนื่อย เพราะเพิ่งนั่งรถมาจากเชียงใหม่ แม่ไม่ได้มีเวลากลัวเลย เพราะมัวแต่คิดเรื่องลูก ผ่านไปได้ด้วยดีสำหรับวันนี้ เจอกันทุ่งสง งานนี้ทำเอาพี่ๆแฟนคลับเข้ามากดไลค์พร้อมกับเอ่ยปากชมน้องยูจินกันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ